อ่ะทุกท่านตอนนี้กำลังประกอบจักรยานอยู่นะทุกท่าน เออ ฮะ
อันตัวนี้อยู่ในบนนี้ตัวนี้
เนี่ย ตัวนี้ก็ใส่นี่เด้ใส่นี่เด้
ตัวนี้มันมันเหมือนได้
แม่นะคอยประกอบ
นี่ใช่ตัวพี่ตัวพี่ พี่ตัวส้มกี่ตัว
เออเชื่อแล้วนะหนู
นี่นี่ใส่มองนี่มองนี่เราต้องถอดนี่ซะก่อน
นี่วะ เนาะ
เออ
เรียมมัน
อ่ะ
ทั้งเงินนี่ก็อะไรไปนู่นวะ
โอเค
เอาแบบเอาแบบลุกเทละสิ้นเมื่อวันเท่าไหร่วะ
แม่นบ่
มันลุกได้
มัน มันแม่นบ่
นั่นระเบิดเอาอยู่พี่
เนาะ
เจ้าว่านะ
ได้แล้วไป
อยู่พี่แล้วพี่พี่พี่
อืม
บ่แม่นมองกันบ่
นั่นแหละต้องสั่นแล้วนะเอ้ย
นี่ต่างหาก
ไม่ต้องใส่นะแต่ตามันงาม
น้ำขึ้นจากใส่แรง
ต้องใส่ดอกเอาแต่นี่ต้องใส่ตะกร้าไว้
เออใส่จัง ได้ก็รถนี่ก็ดีแล้ว
อืม
โอ้สูงก็ไม่หรือเปล่า ยังไม่ไหม้เลยเนาะโอ้ ถอดออกตัวใหม่เอาตัวเก่าใส่มัน โอ้ปักเนาะจะเละเลย
อืมหมุนเข้าไป อืมเนาะพอ
ได้จำเลยอาจารย์มันเนาะ
อืม เอา
เนาะบัตรกี่มันลูก
เบรกมันอยู่ลักษณะนั้น
ไป
เบรกล้อมัน
ยังยังบ่ทันได้ใส่
เราต้องเข่งก่อนเนาะ
อืม เอาง่ายขึ้นบัดนี้มันสิเฮ็ดบ่ได้
จะทั้งให้เราไป
ฮะอ้าโธ่ปานเฮ็ดเอาบัดนี้
โอเคเว้ย
ว้ายจิ้มตากันเลย
นี่นี่เฮ็ดจังซี่รถบัดนี้เอาบ่อ่าน
อ้าโธ่
งามเนาะบัดนี้เนาะเออ
สวยงาม เออ
เออเราหันไป กล้วยทางเลยสิเนาะ เอาขึ้นสูงแล้วเนี่ยเวลาขี่จังดักนี่
นี่
เออเลยเบาะเลยราคาเลยเลยเลย
ที่บ่มักจังซี่บ่
โอ้ยมันบ่คือคนเนาะรถเลย
หมุนซะก่อนให้มันแน่นๆซะก่อน เอา
เออเนื้อแห้งเลย
งานไม่ทำไม
อ้าโธ่
เอ้ย
ใส่
เออ
เจ้าอยากได้พี่พุ่นน่ะ
เออรถ
เอาไม้มาต่อเอาไม้มา พี่นะ
เออ
หมดแล้วลงนี้เออทีละที
เออรถ
ทำนี่นะ เบิ่งสมมุติว่าค่อยสิขี่เด้อ
ตามใจผู้
อาดมันสิขึ้นได้อยู่บ่ค่อยสูงกว่าเจ้าก็จะบ่ได้
ต้องตามใจผู้ขี่เลย
เอาเอามันมันสมมันคือหมู่คือพวกเนี่ย
เป๊ะตามใจผู้นั่งเนาะ
ตั้มแล้วปวดขา
เออ
ที่ไปไกล
เออ
ตรงอยู่บ่นี่
ลงเลยเนาะเอารถ
ตรงอยู่บ่ ตรงแล้วบ่นี่คือเอียงเอียง
เอาละเอาละเออเอาอีกเอาอีกไหม
อืม
พ่อพ่อพี่ไม่ได้หรอก
เออโถ่ คักขนาดเลย
พี่จะหลอกก็เอาได้หรอวะ
อันนี้เด้แฮนเด้สิเอาสูงส่ำใด
เออรุ่นนั่นละเออ
นี่บ่ต่อไม้มาเอาไม้มา ต่อ
เออรุ่นนั่นละเออนั่น เออก็เสร็จละ
ข่อยว่าข่อยลืมเอาหกเหลี่ยมมาอยู่นี่ อ่าหกเหลี่ยมข่อยนี่ย่านอยู่นี่ไปลืมมามาแท้ ย่านสิได้ บ่ได้ขี่เมื่ออยู่นี่ ลืมมาหกเหลี่ยมมา
แต่แดกเมื่อยุคยังโอนอยู่เทียบ
ขี่ได้อยู่ทำนั่นขี่ได้อยู่ขี่เมื่อใดอยู่ เนี่ยเขาขี่ได้นี่เขานะ
เริ่มลงกัน
เดี๋ยวนี้มันทันได้อยู่
เลย
มันไปเสียบนี่
แต่นี่อีก
อยู่อยู่บ่
เดี๋ยวเขาใส่แล้วตอนนี้ตอนเนี้ย
นี่
เราอย่างกับตะกายเนาะ
เขาใส่บีบตะวัน
อืม
เย็นๆอะไรกันลูกเก่า
ได้
ระวังลมเลยลูกเจ้าเป็นเยอะลงบันไดนะ ระวังลมเลย
ได้อยู่บ่
แม่นของมัน
โอ้จะไปจับกริ้งมันบ่กริ้งมันกริ้ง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  นี่ว่านี่เขาดีเขาดีนี่นี่นี่ นี่
เอาไปยิ้ม
โอ้ย
โอ้ยบ้านนอกแค่ มาจับมันกริ้งนี่ เออเวลาไปขอทานเขาก็กริ้ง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 
เอาในไหน
ฮะ
เราไปหูเนี่ย
เออ
มีนาหูนี่ไหม ขนาดหูบามันน่ะ
ได้ฟังคนได้ตัวนี้
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องปลดอันนี้ซะก่อน มัน
เอานี่กว่าไรนี่นี่นี่
ฮะ
นี่ก็ได้
แม่นบ่
มันเขายิกแหละ
เดี๋ยวเสียมาทันเลยหรอก
นี่พี่นี่ก็ได้นี่
นี่เป็นทางมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทางมันปฏิบัติเบรกอยู่เบรกมันได้ตั้ง
มันมันมันต้องคลายตัวนี้ก่อนคนล็อกมา
ต้องไปไล่ตรงมันไล่ยืนนั่น
เอ้ยได้ขี่แท้ละมื้อนี้ละเย็นเย็นๆก่อน
เขายืมเลยเด้อ โอ้โหแต่นี่เอาน้ำน้ำน้ำมันมาหยอดให้ด้วย
มันไล่อยู่
น้ำมันหยอด
อืม
มันฟิตด้วยจังหน่อย
อืม
ไปให้คนไหนทิ้งมา
โอ้ยเบรกตอนไหน
นี่ หางปลาแบบนี้
หูบา
คือบอกเขาหลอดนะมัน
นี่นะมันสิเป็นแบบนี้
หลอดกระหูมันไหม
เออมันสิเป็นสภาพแบบนี้มันเอาไว้แบบนี้ได้มันขวางกันไขว้กันได้
หลอดกระหูน่ะ
เขาหู
นี่เด็กของมูนี่
ปกติบ่ มันสิบ่แบบนี้บ่
มันเป็นยังเขาหลอด
บ่เอาลองเบิ่งสินะ
มันจะมาเกะกะนะ
โอ้โหนี่นะ โอ้
นี่ไป
นี่สิบ่
เออ อย่าให้พญานูเฮ็ดเองนะอย่ารอเฮียบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเออเอา
จริงๆเอา
มันเป็นนี่แหละ
มันแต่งจริง
นี่แง่กูที่เลย
ตั้งตั้งไว้ไว้
มันลอยนี่ลอย
ที่เขาใส่ดอกตะกร้าแต่หนู
ขึ้นยังสีแรก
ให้ค่อยตะกร้า
ตัวนี้ตัวนี้มันแง่นี่แล้ว
ตะกร้าเอาอะไรค่อย
แจงมันเลี้ยวใจเย็นแจงเบรกอยู่
เออไม่ใจฮ้อน
แจงเบรกแล้วเนี่ย
ใจเย็น เดี๋ยวขี้แน่นอนเลย
เป็นสีเหลืองมันก็เป็นบ้อมเลย
ตัวนี้ตัวนี้มันแง่เลยนะนี่มันมันตรงเลย
มันสำเร็จมาเจ้ากันเลยโอ้ย
ใจเย็นๆเดี๋ยวสิเฮ็ดให้มันคือจักรยานที่เขาอันว่างขายล่ะ
ขนาดนี้ก็ยังบ่ฮู้จักกิ่งแล้วเนาะ ตามจริงก็ต้องใส่ทั้งหน้าใส่ทั้งจริงมัน
เออ
แต่ว่าแต่ว่ากดกดลงเนาะ บอกก็ใส่อยู่ข้างมันนี่ก็ได้นี่ กริ่งมัน
อยู่กับหมออีกมันไปเลย
โอ้ยมันก่อน เจือได้พญานูถิ่นเขียวน้ำปากข้างได้จัง
ว่าขี่จักรยานไปเขาบ้านให้เจ้าที่ว่า
เมื่อเมื่อหอดแบบเจ้าเป็นยังตะหนูคือปากเลือดไม่ตะเลือดแต่ปาก ก็ย่านข้อรุด โดยเห็นจะขี่ทำไมเมื่อหอยตะหนูลักรถมาทางไหนเนาะ
ย่างมือย่างตรงก็ขี่ข้างในมาอยู่
เอาเบิดเลยรถนี้ ร้านเราเอาเบิดเลยหนู โอ้เขาครอบครองเลยแล้วบัด มันมีคนในอยู่บ้านอยู่ที่ห้าได้
เลยเนาะ
มีสี
มันมีตัวจะให้ดีมีตัวทำลายได้อยู่นั่น
อ่ะ จับจับเอาไว้แบบนี้มันรู้ตะหนู จับไว้แบบนี้เนาะ
เดี๋ยวนี้ น้ำก่อน
ค่อยว่านี่มันคัดทรายแบบนี้มันเอาไว้เขาหู้นี่มันมันเฮ็ดให้เบรกฝืด
ออกเบื้องหลัง
นั่นระเบิดคือว่านั่น
มันเขาเจ้า
ต้องเอาออกต้องออกจากหู
เอาแต่นะ
ต้องออกจากหู
เต้จะสอดสอด
นี่นะเจ้าจับไว้อย่างสินะมัน
คมไว้คมไว้นั่น
นี่นี่มันมันมันซื้อแล้วนี่นี่นี่
เก๊กะมัน
มัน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 สิเกะกะได้
มันของข้อเจ้านี่นี่ของเฮี้ยนเจ้านี่
มันสิเกะกะเออมันสิเกะกะมันออก
นั่นแหละเขาจะทำอะไรดีแหละสอดเข้าไป
เออ
เออ นี่มีความจริงเราลงมา
เอา ลองบายบุนะ
ลง
ว้าโทเบรกได้แล้ว
เออเนาะ
ฮะ
ว่าอะไรบอกว่าการที่ผมน้ำ
มันลองนี่
น้ำตรงเขาทั้งสอง
เออเออ
ทำเดียวเองนะ
ยาตะลุงเท
ทำเด็กก็พอทำไม
ทำเด็กไหมจักกริ้งอยู่บ่ นี่ใช่ตัวนี้ตัวนี้นี่ อัดน็อตไปตัวนี้
ทำเด็กด้วย
อะไรตัวนึงนี่นี่เนี่ย
ทำไม ได้ไป
อัดน็อต
นี่บ่
เอออัดน็อต นั่นแหละอัดน็อตต่อ มีสี่ตัวไปได้
เออใช่ไปเลย
เอ้ยน้องมันยังคือเนาะเจ้าก็ได้
ใช้อันนั้นมันตะหนูตัวตัวงับเอียงมันนะ เออ
นี่ตัวงับเบาะนะ
อืมเจ้าไปเอาสว่านมาไปสว่านอยู่พุ่น เออเอาสว่านสว่านไปเอาสว่านข้างนอกพุ่นเดี๋ยวมา
คือสิมันขี่ง่ายหรอก
คันน้ำ
เออ
บ่คันยังแล้วก็สิคันแม่งนี่ละ เนี่ยสิคันแม่งเนี่ย
อันนี้มีหูอยู่หันดิ
เอาโอเคสัน
เอามาหัน
เอาบ่เป็นยังบ่เป็นยังเดี๋ยวผมหมุนเอามือหมุนเอาสันนะ
ลุงลุงไปเอาสบาน
ไปนั่นไปนั่น ระวังอยู่รถ
แล้วนี่ละแค่คนขึ้นเป่าแล้วเราไปกระตื้อ
เบาบ่เบาเลยให้คอย โอ้ย
สบานอยู่กระล่างกระล่างอยู่ไหน
พูดอยู่ข้างนอกคุณนะ
ว่าจะแต่รู้แต่ในกับเหี่ยว
นั่นนั่นกระล่างนั่นนั่น
จะล่างอยู่บ่ไม่รู้
เออนั่นแหละ อยู่ไหนไปแต่ไหนมันก็เห็นแต่กระล่าง
เจ๊หันออกได้นะ
เอออะไรอะไรอะไร
ไม่ได้หรอกมือแปดเนาะ งัดหน่อยไม่ได้
ลุงก็เอาที่บ้านมีอย่างเราเจ้าน่ะ
นี่ก็ได้เหรอ จับตัวแม่หน่อยมันได้มันหันได้แต่ประมาณน็อตใหม่ น็อตต่อแล้วเอ้ยมือหรอก มันนี่เจ๊จับไม่รู้ใช่
โอ้มันอันนี้เนาะ
มาเมื่อวานนี่แหละ
ที่เครื่องไงกันหน่อยเนาะ บ่ต้องจับบ่ต้องจับได้อยู่ดอก เออเอามือบายเอา
น็อตมันใหม่ยังได้
ทอดแม่ยุงจะไปแค่ บวกมีด้วยหมดค่ะนี่เพื่อนเรามีแค่อบอุ่นกินกัน
มา โอเคฮะบัดนี้
ไป นี่นี่ไป
นี่ มา
ลอง
เอานอน
เออมา
ยืมยืมขี่ล้ออ้างไว้ก่อน
กินรถ
กาวยางห่วงมาจ่อยเจ้าไป
ยืมขี่ได้แต่ว่าอย่ายืมขายเนาะอันยืมขายบ่ได้ได้
ขายได้เขาซื้อทีได้
แม่นมามือใหม่ไปแล้วได้
ห่วงแท้
พญานูเราจำได้เราได้เหรอ
มีเงินใส่ มีเงินใส่แล้วปล่อยเลย
ฮะ
เรือหลังลุกมือ
ซียัว
เออได้จักรยานใหม่เลย
โอ้ของแท้เนาะ
ขี่เมื่อเลยเนาะมื้อนี้
เขาว่าจะไปลักมันมาเลย
มาอนาถาได้ยางก่อน
เจ้าสิบอกเขาว่าในใดเจ้าว่าจังได ตะหนู
เวลาคุณกุสมานเลย
ตาหนู
เวลารับอยู่ร้านตู้
เขาถามจะว่าได้จักรยานมาแต่ไส
เออ
เออบอกเขาแล้ว
ไปถึง
ไปกับไฮโดนว่ามัน
ถูกต้องเลย
เมื่อแล้วไม่ได้ขี่ทำไมนี่ ร้านยืนไปเลย
เอฟซีซื้อให้ คนทานมาว่าอาจารย์ทานมาถึงเจ้าจะประกล้าศอะไรกว่า เอาไม่ดีแหละ
แม่นแม่นเนาะ
จะว่าอาจารย์ทานมาดิ
ปล่อย อันอันนั้นสายเบรกอยู่นั่นมึง
คนทานผ่านทางอาจารย์ทานมาดิเจ้าจะประกล้าศอะไรกว่า เจ้าจะประกล้าศไปใส่ทุกทีไร ต้องมาสั่นมาล้อเบิ้ง
เราไปขี่รถจักรยานมาที่เจ้าเก่า
มันสวิตช์บ่วิตช์บ่
ไหลอยู่ผมยังไหล
ไหลอยู่
เอาดึงขึ้นบ่นี่ ดึงแน่นๆอืม
เดี๋ยว
มันหอนเงี้ยรถออก
กันเลยน้ำตองไม่สร้างไปที่มันเป็นใจ
กำลัง
โอ้ยมันกระด้างลายอยู่เนี่ย
นี่ได้แล้ว
อยู่ใส่อาจารย์
นี่ได้แล้วตัว
เขาว่าบอก
อาจารย์จะเห็นบัวเลยเขา
เมื่อใด
ยังเหลือเห็นกระด้างผมก็ได้เป็นเห็นบนเห็นของปีที่แล้ว
กระเด้ง
ที่มันอยู่ในกระด้างข้าง
ให้มายางยางมันนี่มันไม่ได้สูง
จากนี้ได้ป่ะ
ดึงขึ้นขึ้นมานอน ได้บ่
มันเนี่ยเกินก็เงินเอาเอาอีก
ยังไม่ได้อยู่
มันมันต้องปรับอันนี้บ่
เห็นบนไม่ได้
สองสามบาท
คนทุกทีข้างเห็นมันดอก
นี่นี่หันตัวนี้นี่
อันตัวนี้เนาะ
อืม เพราะว่านี่ตัวนี้เน้นเอกมันเนาะ นี่เน้นครับนี่
ตลาดเนาะหมูเนาะ
บัวเก่งคนเบา
อันนี้
ไม่ได้ไม่ได้ที่เป็นลูกสาวยูทูบ
อยู่ที่ว่าเป็นบริษัท
ยูเป็นบอ
เอาไป
ลูกสาวยูทูบ
กำมือไปนู้น
เป็นดาราเนี่ย
กำมือ
บ่กำมันกันเนี่ย
ตัวนี้ตัวนี้ยังบ่ได้หัน
พืชมัน มันพืชเอาคายอ่อนบีบ
หมุนออกซะก่อน อืมแล้วจะหมุนเข้า อ่ะ
รู้จัก
หมุนเข้า
เอามือ ตำมือ
ประมาณนี้เนาะ
มาอ่อนจริง ไหนหันก็หันก็ไป
มันคืออันนี้มันคือฟืนแต่ละบัดนี้
ปืนระเบิดมันติด
เบียดติดเบียดติด งานลองงาน
มันมันเบรกว่าอยู่เนาะ
คือสองตัวยังลบกว่านี่คือสามตัวที่ก็ตายห้า
บ่ลมก็บ่ได้เด้เขารัดไปใส่ ลองใส่แล้วเจ้า
มันรัดลงเลย
เออเขารัดโค้งใส่
ปูขนาด
เออเดี๋ยวเปลี่ยนมันกับเลือดไปกันดอก
มันปูดมันปูด
โอ้งาน งานแล้วงานเต็มที่แล้ว
มันปูดได้
เปลี่ยนยังไงอยู่ยังไงกูต้อง
ค่ายตัวเรา
ไอ้ตัวนี้ออกวะ
คายคายออก
เอาลองหมุนดู
อันนี้มันม้วนอะไรเนี่ย
ตัวนี้นะ
ว่านี่หันตัวนี้ลงหันตัวแม่มันลง
ตัวนี้ลองตัว
หันตัวแม่มันลงตัวถูกตัวปูมันลงหันดอก
ตัวล็อก
หันตัวแม่มันตัวปูมันลงหัน
เอา
กำมือไปกำมือ
เอาอยู่ทันได้
โคตรไม่อย่างโคตร
เอ้ยลองหมุนดู อ๋อยางบ่ทันได้สูบลม
กำมือกำมือ
กลับจะได้บ่ทันได้คันตัวนี้อยู่นี่
เออ
กำมันตัวนี้ป่าวะจังนั้น เอา ลองดู เม็ดจิลีเลย
เอ้หัน
ต้องพี่ต้องพี่ก่อน
ว่ามีเบอร์สิบว่ะ
บ่แม่นผมบ่อยู่ตัวนึงเด้ง่ายกว่า
นี่
บ่ได้
ตัวนี้ละ เออ ตัวนี้บ่ลองขันตัวนี้ผมดู
ใช่ตัวนี้
ค่อยว่าตัวนี้ค่อยว่า
เออแม่นเออ
เฮ็ดคือกันกับตัวนี้นะ
มันสิรุดเลยเด้
บ่เอาเข้าอีกจังน้อยนะ
เข้าบ่
มีความรู้สึก เจ้าหมุนลงดู มันมอน
มอนตัวนี้
เออเอาหมุนอีกหมุนดู
อ๋อเข้าเข้า
แข็งแข็งแล้วเนาะ
ฟืดเลย
ปล่อยปล่อยไปปล่อยตัวมันมุนวันนี้
อ่ะ โอเคสำนี้เนาะ
เอางี้
เอาลองหมุนดู
อ๋อ
เอาเอาเอา
ตัวนี้ละ
มันตัวแม่มันเข้า
อืม
ตัวปูมันยามัน
อืม
เนาะจริงจริงซ้ายมันก็นี่ซ้ายมันนี่บ่เก่งเนาะ
เออเอาคักระบบอันนี้ มันคือไก่แต่เนาะอันนี้เนาะ
เนี่ยอยู่ไก่
มันไก่ขนาดเนาะ ไหนลองมึงดู
หมุนดู
พืชเหรอฮะ
นี่คือดอก
ประมาณนี้บ่ฮะ
เอ้านี่หมุนดูหลอกมันน่ะ
อืม เดี๋ยว เอา
หมุนดูหลอกมันเนาะ นี่อยู่แล้วนี่
ปล่อยรู้ปล่อยแล้ว
อ่ะ
ปล่อยปล่อย
หมุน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 
เอาโอเคแล้วเอา
ได้เลย
เอาบัดนี้มาลองมึงกันนะ
หมุนก่อนเนาะ
โอเค
การหันตัวนี้เขาก็พัดมันเนาะ
อืม
หันแต่ตัวเมียเขาเลย
ได้แล้วที่เหลือก็ตึงอยู่นี่เอาบัดนี้เอากุญแจมันตึงอยู่นี่กับตึงอยู่นี่เอา
เขาจะได้อีกเราตึงอีก
อืมไปไปสูบลมบัดนี้
นี่ได้เครื่องสูบเนาะ
ไปสูบข้างนอกคนละ
นี่ละ
สูบนี้ก็ได้นะ
เคลียร์พื้นที่ ไปไปเอาไปปั่นลองเบิ้งข้างนอกบัดนี้เอ๊ะเกือบหมดแล้ว โอ้หลายคนซอยจะว่าเลี้ยวเนาะ เทื่อแรกที่หลายความคิดเห็น อืม มั่งไว้ก็นี่บ่ เอา
จักของคนจักมือใหม่อ่อนยามเป็นไห้ยังน่ะ
ได้อันเอาเอาไปเอาไว้ข้างซาเล้งคุณ
ที่ป่าที่เพิ่นก็พูด
เอาไปข้างซาเล้งเลย เออมองสูบมันอยู่ข้างซาเล้ง